คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวยสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ เลขเด็ดๆแม่นๆ แอดวิษณุทายาทรัฐบาล ใบชมพูนำโชค และเลขเด็ดทำมือ แต่ก่อนที่ไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแอดวิษณุทายาทรัฐบาล ผลงาน 3 งวดล่าสุด 1 ธันวาคม 97 ก็เข้าบนฟ้าเป๊ะๆ 16 ธันวาคม 57 กับ 58 ก็เข้าทั้งบนและล่าง ล่าสุด 30 ธันวาคม 2 ตัวสะดุดไปนะ เข้าเลขวิ่งเลข 8 ค่ะ สถิติ 5 งวด เลขวิ่งเข้าทั้ง 5 งวด จับคู่มาวิน 4 งวด งวดนี้ 17 มกราคม แอดวิษณุให้เด่น 5 กับ 9 ฟันเด่นเลข 9 3 ตัวเม็ดเดียว 759 2 ตัวมี 57 59 79 19 และ 92 ก็เป็นเลขเด่นเลขดังเลขสวยทุกตัวเลยนะคะ ซึ่ง 3 ตัว 759 ก็ชนเด่นกับแอดเสรีและอาจารย์จอยคอกช้างสำหรับ 79 ก็เป็นเลขที่ดังมากๆของงวดนี้ น่าจะหายากแล้วนะ แต่เลขดังมากๆบางครั้งก็ไม่มานะคะ ซึ่ง 79 ก็ชนกับแอดใต้ฟ้า แอดสุดปัง ฝันเป็นจริง อาจารย์นอตตี้ และอีกหลายๆสำนัก สำหรับ 59 19 กับ 92 ก็เป็นเลขที่น่าจับตา ในช่วงสถิติ 3 ปีย้อนหลังก็ออก 3 ตัวนี้ ไม่รู้ว่าปีที่ 4 จะมาตัวเดิมไหม 91 กับ 92 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า แอดบูน และอาจารย์นอตตี้ และสำหรับ 95 ก็ชนเด่นกับแอดสตางค์เลขเด็ดวันพุธ เลขเด็ดตำไทย นางฟ้าน้อย อาจารย์จอยคอกช้าง และฝันเป็นจริง มาลุ้นกันว่าแอดวิษณุจะกลับมาทำผลงานสุดปังในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันด้วยเลขเด็ดทำมือ แอดมินก็เพิ่งเห็นข้อมูลนะ คิดว่าอาจจะเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง จากสูตรก็จะเห็นว่า 7 งวด เข้า 6 งวดเลยค่ะ มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ หรือจะแคปไปดูก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งงวดนี้ 17 มกราคม ให้เลขเด่นตัวเดียว เลข 1 เลข 2 ตัว มี 15 16 18 กับ 19 เลข 15 ก็ตรงกันกับเลขเด็ดตำไทย และมะยมแดงนำโชค และ 19 ก็ชนเด่นกับแอดบูน แอดกุ้งเต้น แอดเสรี อาจารย์นอตตี้ ฝันเป็นจริง และแอดวิษณุ มาดูว่าสูตรนี้จะเดินดีต่อเนื่องในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันด้วยใบชมพูนำโชค แอดมินก็ไม่ทราบฉายาเขานะ งวดที่แล้ว 30 ธันวาคม ให้เด่น 9 รูด 9 และให้ 2 ตัว 89 89 ก็มาล่างเป๊ะๆเลยค่ะ งวดนี้ 17 มกราคม ใบชมพูนำโชค ให้รูด 5 กับ 9 เลข 3 ตัวมี 195 กับ 795 2 ตัวให้เน้น 59 กับ 95 เน้นสุดๆ 95 3 ตัว 195 ก็ชนกับแอดเสรีกับมะยมแดงนำโชค และ 795 ก็ชนเด่นกับอาจารย์จอยคอกช้าง แอดเสรี และแอดวิษณุ สำหรับ 59 กับ 95 ก็ตรงกันกับ อาจารย์จอยคอกช้าง เลขเด็ดตำไทย เลขเด็ดวันพุธ แอดสตางค์นางฟ้าน้อย ฝันเป็นจริง และแอดวิษณุ มาลุ้นกันว่าใบชมพูนำโชค 5995 เม็ดเดียว จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ